อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งแหล่ทั่วโลก มา เก็บข้อมูลโพเวลานี่ผมเรื่องคนแล หนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยแปด เอาของดีมาให้มือเจ้า เอฟ ซี ทั้งแหล่คนเดิมน้องเนาะ เออ คลิปดิ เดี๋ยวเป็นมาได้จะให้ไปใส่เป็นของสุดท้าย เออวันมานีก็สิไปให้อยี่ดอกให้ไปอีกอยู่ติวันมานีนี่เข้าคักเข้าแน่ท่านผู้ชม เปิด ปุ๊บปั๊บสิขอเบิ้งเรียกเบิ้งยังสิมีของดีมาให้อยู่นี่ละ อ่าถามไทยกันสักวันตัวน้องเนาะ เอฟ ซี เท่าไหร่คนเดิม เป็นนะครับ เอองวดที่ผ่านมา เออสิบหกตุลาถึงเลยเนาะอ่ะมีผู้ใดได้โชคได้ลาภบ่ เนาะคือที่ใดเราคือเออจะไม่ได้เขียนวันมานี้ก็ให้เขาเต็มเต็มอยู่แล้วภาคสอง เนาะละอืมเอา อืมก็ ดูแลกันไปอยากให้มุ้เจ้าได้เป็นเศรษฐีไปอยากขัดได้นี่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีทำไมกินลำบาก มื้อนี้ก็สิไม่โชคให้ลาภคือเก่าละมาเวลานี่ติ เอ่อหนึ่ง คนตรงลิ้นแสะแสะ ลมก็แห้ง อืม เจ้าสิไปไสดีนะคิดไม่ เออปู่ย่าจอมปลวกนี่หมังไทยอยู่นี่สิไปได้กับได้ ปู่ย่าจอมปลวกให้เขามาตลอดเพนสิว่าเรื่องเพิ่นเดี๋ยวสิว่าพอต้องแล้วคนเดิมโน่นนี่นั่นบ่หูจักหยังเพิ่นให้เขามาตลอดทำเป็นลืม บ่ลืมเลยนี่น้องๆที่ไปให้หมู่เจ้าอยู่บนนครเพิ่น เม่นมาอยู่ น้องละ เอ่อเดี๋ยวบ่ทันได้เปิดเบิ่งบ่ทันได้อ่านคอมเมนต์บ่ทันได้เปิดเบิ่งคอมเมนต์ที่หมู่เจ้า ติดตามช่องของคนเดิมเดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิดคอมเมนต์ตอบทุกคำ น้องละเดี๋ยวบ่ต้องเรียน ไม่เวียกเคยเวียกว่าการงานบ่สร้างมีบ่ตอบคอมเมนต์ผู้โดยสารเนี่ยหรือว่า เอฟ ซี แน่ผู้ละคนสงสัยเนาะ พูดคอมเมนต์คอมเมนต์ไปก็ไม่อ่านไม่เอิ่น อ้าวผมขันบ่ทันได้อ่านกะ ขอโทษขออภัยน้องเนาะ ที่อ่านเธอเดียวบ่ได้จบเรียนตอบทุกคำถามเถอะเนาะอ้าว ถ้าเพิ่นว่าให้เจ้าไปหนีไปหันเจ้าก็ความอ่านตัวจะอ่านเรื่อยๆสิ อันนี้ก็แม่นได้แม่นอยู่ อ่านไปนำทุกมือตัวนี่ผู้ลางคนบ่สิว่าจังซี่ก็นี่ก็ เอ่อบกพร่องอยู่อ่ายอมรับอ่ะ งวดนี้สิหนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เออ บ่แม่นเลขคำนวณ บ่แม่นเลขแม่เป้ง เป็นเลขหยังสนะ ข่อยกำลังคิดอยู่ เดี๋ยวหน้าไปเปิดก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังคิดคิดว่าออกเจ้าจะตั้งชื่อว่าเลขหยังเนาะเนาะเดี๋ยวเขียนไว้อย่างดีตัวที่มาบอกหมู่เจ้ายิน ท่องให้เบิ่งพร้อมละอืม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  เอฟ ซี ไม่ต้องเรียนใจเย็น ขี้ดื้อเอ้ยพูดทุกคนตรงที่ว่าเนาะ ขี้ดื้อเอ้ยมายามใดก็ คือเก่าเม็นเว้าอยู่บ้านคือเก่าเว้ายากปากเปียก นะครับเนาะโอ้ยขอโทษขออภัย เอฟ ซี ตั้งแล้วคนเดิมเออเออเออหมู่เจ้า คอยบ่เถียงหมู่เจ้าเด่นจะเว้าถือเบิดเออเออเออนี่เดี๋ยวเคยโอ้ยบ่แม่นต้นแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่นี่เบิ่งดีแล้วตาผู้เฒ่าแม่นอยู่โอ้ โว้บอกหมู่เจ้าย่างคักนี่งวดนี้ให้ระวังเด้อให้สามตัวตรงๆแล้วก็สองตัวตรงๆเด้งวดนี้เดี๋ยว เตรียมไว้ให้หมู่เจ้าย่างคักหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่องคนเดียวคนเดิม ถึงว่าบ่ได้ไปข้างนอก บ่ได้ขอตามศาลต่างๆแต่ว่าพอต้องแลนี่ติ จะได้ล่ะ มองไหนดังๆมองไหนสิว่าเขาซาเขาลือสิบันซาหาบ้านลือย่างคัก ไปบ่รวมร่วมเสียงประสานว่าอาจารย์ต่างๆ อืม บ่ว่าเป็นคนเป็นเขียดหรือจะได้เพิ่นให้โชคให้ลาภมามอเตอร์ไซค์จอดอยู่ซื้อลมอยู่นี่เบิด ของแท้แน่นอนเดี๋ยวมันสิมีหมวดสามตัวและสองตัวบ่หลายดอก แม่นขันหมู่เจ้าว่าหลายกะ เอ่อให้ชมด้วยความบันเทิงหรือให้เบิ่งเป็นแนวทาง เออพอตั้งแล้วคนเดิมสิออกมาได้ตรงละ ให้เบิ่งเป็นแนวทางพอตั้งแล้วก็เคยเคลียร์ไปเบิ่งช่องต่างๆอยู่ เพิ่นให้หน่อยเสมอล่ะ คอยไปเบิ่งอยู่ท่านผู้ชมอุ้ย โอ้ยก็ว่าแตกต่างกันหรอกนะให้เขาเรียกเอาแหม พระท่านคนสิว่าสิให้ชม ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนความเชื่อส่วนบุคคลแล้วถ้าผู้ใดสิมักหรือบ่มักจังได เนาะครับเนาะ สิให้หลายให้หน่อยก็คืออยู่กับใจผู้เจ้าเนาะเพิ่นให้หลายอยู่ดอกแต่ว่าผู้เจ้าให้เจ้าเรียกเอาเด้อเย็นบ่ได้หมายความว่าให้นั่นนั่นเด้อนะอืมเนาะเนาะอืมนี่ตรงๆเปลี่ยนๆเกณฑ์คือว่าต้องเรียกคนเดิม สิเป็นตัวยังเบิ่งนำกันอยู่โอ้เอ้าโอ้สิ ขานจังน้อยบ่เนาะ เออผมสิบอกด้วยว่า ผมสิบอกก่อนด้วยว่าเลขงวดนี้สิหนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เลขสิมาตัวเก่า แต่ว่าเก่าถอยหลังไปแล้วล่ะถอยหลังที่จากไรมาเขา เจ้าที่หนึ่งสองสามก็ถอยหลังไปแล้วนะผมสิให้เป็นแนวทางแนวคิดหมู่เจ้า บ้านตัวเก่าที่มันเคยออกไปแล้วว่าบ่โดนดอกมันสิมาออกอีก อันนี้เพราะแสดงคนเดิม ความรู้สึกจังไรก็คืออย่างสั่นตรงๆเปียๆผู้เจ้าเห็นมาแล้วตัวโอ้ บอกก็บอกให้ตัด ขันว่าพูดได้เสียงอะไรตัวน้องอ้าวขานจังน้อยก็นะจักพอเป็น กินโอ้ลืมถามซะ เวลาเท่าไหร่นอนเนาะข่อยลืมโอ้คุณผู้นี้นี่ซื้อดอก เอ่อ สี่ทุ่มกลัวๆน้อยๆน้อยๆมึงจะกินข้าวแรกหรอกไป อืมน้องเนาะกินข้าวกับหยังนอบอกกันเรื่อยๆเป็นแซ่บแกงหน่อไม้เนาะยามนี้เขายังตี ป้าดิเขาหนาหนาวตีกินข้าวกับหยังดีนอตำบักหุ่งหัวเหลียงบักกอก เฮ้ยอืมแล้วก็ปีกปลาปลาที่ว่าไปเอามาจากหน้าไหม โอ้ย กูไม่อยากพาก เสียเบิดโดนไล่ไหลเลยดิอ่ะเนาะอ่ะขาในมือเจ้าข้าวกันน่ะหรือว่าก็ถามข้าวเราข้าวกันกินข้าวเราไปเขาว่ากินก็ไม่กินน้ำไข่นี่เขาก็ไม่ได้กินด้วยกันเอาละอืม เอาเลขสองตัวนะละ หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดพอต้องเรียนสิ่งให้มือเจ้าเป็นแนวทาง บ่ได้หมายความว่าเดี๋ยวสิมาต้องให้เบิ่งบ่ได้หมายว่าให้ตามต้องเบิดหรือยังไงวันไป เอาเอ่อ แปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่อย่าลืมเอ่อสี่เก้าเก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งสามสองศูนย์นี่คือหมวดสองตัวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเบิ้งเดี๋ยวครับแล้วถ้าผู้ใดมักก็ก็เรียกเอาแล้วก็ สามตัวเนี่ยบาทที่นี่ตรงตัวสามตัวนี่ตรงเลยดิ ความรู้สึกของเลยสองตัวก็ตรงเนาะเอ่อเก้าแปดเจ็ดนี่สามตัวนี่นี่ สามเก้าแปด เก้าแปดศูนย์ สองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแปด ห้าสี่แปดตัวนี้ว่าได้ว่องไว้หรอกพอต้องเรียคิดเอง คันสิว่าเด่นก็ได้ เก้าหกสามนี่คือมีสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มันต้องไปเบิ้งดอกจังต้องมีเปลี่ยนหนึ่งพฤศจิกายนวันวันที่แปด ว่าไว้น้องไปยันมันจานว่ายัน ยักแหละคนมันเคยทำละอย่าถืออย่าท่าได้ เออคนก็ยอมรับอยู่ดอกอืมเออสืบทราบไม่ใช่แปง ไม่ใช่แปงไม่ใช่ปองไม่ใช่แป้งนี่ถามแล้วล่ะออกข้างนอกไปเขาซาเขาลือเขาวางไหนว่าเขาต้องแลวางไหนเขาว่าพื้น คอมเมนต์เขาบอกอ่านผู้ลางคนก็ว่าเว่ามากปากเปียกบ่เขาเดือเขาเล่าบักบุ้งหลงหลงแล้วถ้าผู้ที่มาไปผู้ลางคนก็ว่าให้เราเอาหลายโลดมวนดี ดอกละเอาเอากลางๆซะบ่ได้อีหยังดอกกลางๆพอดีว่าง่าพอดีเขาแซวนอนรับพ่อสมองโล่งๆ เอ่อ เอฟ ซี เอ่อขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวกรุงเทพมหานครผู้เจ้ารถติดบ่ครับนะ เออแถวซอยวัดกูโอ้พี่น้องหลายนะซอยวัดกูอ่าพี่น้องทุกคนหมู่บ้านยุงทองขอต้องเรียกสวัสดีทักทายเออที่เคยหยอดแล้วละฝากอันนี้เขามาเสิร์ฟข้าวกับข้าวบริการเด่นนี่เนาะละ ดูตรงนี้ที่นะเออ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร เอฟ ซี เราหลายๆพื้นที่เป็นรถติดแน่ด้วยยังได้กระซ้ำนาทีทำงานเนาะเงี้ยสิวันถึงเงี้ยสิวันบ้านเขาได้ท่านผู้ชมให้คิดเอาเออเพราะแต่คนเดิมใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยสี่สิบปี มองเห็นภาพครับเนี่ยสิฮอดบ้านที่หมู่เจ้าโอ้ยนั่งตัวสายนี่ไปลงสายหลังอยู่นี่สะดวกสบายดอกเพราะว่ามันมีรถไฟฟ้าเนาะมีสายยาวสายหยังไปอ่ะ อ่ะก็โอเค อ่ะก็ดูแลกันไปเนาะ ผู้ใดเราก็สกันไปคนไทยกันเอา คือเว้ายาวเถอะกับว่ากันธรรมดาเราก็ทักทายกันตอนนอนโดนๆจะมาคุยกันกับผู้เจ้าใครกินฮอดผู้เจ้าแม่ที่แล้วคนเดิมโอ้ เอออยู่ๆสิใครมาว่าผู้เจ้าเนี่ยโอ้ใครจะว่าผู้เจ้าโดนตัวเอาเนาะ นี่ละเขาว่าของแท้หักเอฟซีเขาจะขวางตัวโอ้ยเทคแคร์อย่างนี้อ้าวคุยควงผู้ใหญ่จะขังเนี่ยเออเพราะแต่แล้วคนเดิมสิอวยพรให้ หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดให้มูเจ้า ได้โชคได้ลาภกับช่องของอะไรคนเดิมหรือทีมงานหนุ่มอาคนเดิมตรงละ ดิลูราวันมานี่นี่ คนให้ลูกอามันธรรมดาเนี่ยสามตัวเนี่ยเออระวังไว้เออละเอาให้ลูกอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานหนุ่มอาคนเดิมละที่ขอขอบคุณไปอย่างสูงล่วงหน้าอ่ะ มื้อนี้ครับนี่เอาสนิทซิตี้มาท่านพาผู้เจ้ามาเบิ่งอ้าวเห็นบ่เคยบอกย่อขึ้นอ้าวพาผู้เจ้าเบิ่งเราขอลาบอยู่เนี่ยโอ้ยก็พอตกแล้วโอ้ยเจ้าสมคำซื้อว่าสิงลืมนี่เนาะสมตัวเนาะต้องรอลืมในประเทศไทยอยู่ในข่อยเบิ่งเป็นหยังโอ้ย คู่ตัวว่าไว้เป็นไผอ่ะ ก็บอกไว้เด้เนาะผู้ใดบ่มังลืมก็ให้มาเอาหาส่งไปบ่ต้องแล้วเดิมตัวไม่ยากเด้อล่ะของอืม มันลืมบ่โดนดอกเนาะเนาะอืม อืมอืม เออเออ มาเบิ่งคักๆแลกคักๆบวกคักๆนี่ก็ได้ หนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ละพอทองแลคนเดิมอันเสียผู้เจ้าเห็นอยู่นี่ตรงเด้นี่เปียกเกณฑ์เด้ตรงนั้นอ้าวอ้าวบ่ต้องขานเราผู้เจ้าเบิ่งอยู่นี่แค่ไว้ ได้หมวดสองตัวสามตัว อ่ะนี่ละก็ผู้เจ้าเห็นตัวก็ขานไปแล้วบางหันก้อนว่าก็ได้ก็คือผมเว่าแล้วละ เอาให้โชคดีทุกท่าน เอฟ ซี พระทองแหลคนเดิมทั่วโลก ผู้ทุกคนก็ให้แคปไว้ตรงละว่า อืมนี่ละ กองแต่อะไรเกิดขึ้นได้ที่สำคัญตีสิเป็นเศรษฐีไหมตี กว่าสิมาตีแล้วก็ตรงตรงเปี้ยๆได้ทุกท่าน ก็เลยก็แค่คนติดตามช่อง หนุ่มอาร์มคนเดิมทีมงานพ่อทองแหลคนเดิม ว้าว ผู้เจ้าได้รวยอ่ะโอ้บนรวยไปหลายตัว กับทีมงานหนุ่มอาร์มแล้วละอืม เป็นเศรษฐีไปรวยนับบ่ถ้วนหรอกอ่ะ มื้อนี้ครับนี่พ่อทองแหลคนเดิมก็ขอลาหมู่เจ้าให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแรงแซ่บๆนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์พ่อเว้าหลายบ่ได้ เขาก็หิวกันกับหมู่เจ้าสี่ทุ่มกว่าอ่ะพ่อพ่อพ่อโอ้ยไปไปไปนอนหมู่เจ้าเด้อ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายอืมเออราตรีสวัสดิ์ไป ปาดปาด